ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเพจ Real Training นะครับของ พี ที Drafting Man นะครับเมื่อคราวที่แล้วเนาะเราได้เรียนรู้นะครับการตั้ง default template ไปแล้วนะครับ แล้วเราเรียนรู้การตั้ง document setup ไปแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือจะเป็น page setup นะครับ page setup คืออะไรนะครับ ในกรณีที่เรานะครับตั้ง document setup เรียบร้อยแล้วเนาะเราเลือกกระดาษคือ paper เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเราเลือกกระดาษเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาตั้ง margin เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ page setup page setup ก็คือจะเป็นการตั้งหน้ากระดาษให้ตรงกับเครื่องพิมพ์ของเรานะให้มัน support กันนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลากับที่เรา print หรือว่า export เป็น พี ดี เอฟ อะไรต่างๆนะครับ แต่นะครับบางคนนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บทำไมมีให้เลือกแค่นี้นะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยบางเครื่องเต็มที่ เอ สาม ผมอยากจะ print เอ หนึ่ง ทำอย่างไรนะครับ ก็คือตัว page setup นะครับเขาจะ synchronize กับตัว printer ที่เราตั้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า printer เครื่องผมนะครับ จะตั้งตรงไหน ผมออกคำสั่ง print นะครับ แล้วผมมาดูเครื่อง print เครื่องเครื่องนี้ผมไม่มี printer ติดตั้งนะฮะ ผมมีแต่โปรแกรม พี ดี เอฟ นะครับ ที่ชื่อว่า Bluebeam แต่ว่าเมื่อสักครู่นะครับ ผมใช้โปรแกรม Microsoft Print to พี ดี เอฟ ซึ่งติดมากับ Windows นะครับ มันก็เลยมีกระดาษน้อยนะครับ ถ้าสมมติใครติดตั้งเครื่องปริ้นนะครับ เราก็เซตเครื่องปริ้นเครื่องนั้นเนาะ มันก็จะเลือกกระดาษได้ตามศักยภาพของเครื่องปริ้นที่เรามีนะครับ ในนี้ผมยกตัวอย่างเป็นโปรแกรม พี ดี เอฟ นะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็มา set as default printer นะครับ แล้วก็กด apply กด cancel นะครับ แล้วเราก็มาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับของ page setup นะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นเลยว่ากระดาษมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งหลายคนถามว่าทำไม page setup ของผมมีกระดาษแค่ เอ สี่ มีมีแค่ เอ สาม นะครับ ก็คำตอบก็คือเป็นศักยภาพของ driver เครื่องปริ้นที่เราติดตั้งนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็จะตั้งเป็นที่ เอ สาม นะครับ ให้มันสอดคล้องกับกระดาษที่ที่เราตั้ง document setup ไว้นะครับ Pain point ก็คือ document setup แล้วก็ page setup นะครับ ในการตั้งค่านะครับ หลังจากหลังจากที่เราตั้งค่าแล้วนะครับ เราก็สามารถสร้างเอกลักษณ์ของเราได้เนาะหรือว่าสร้างสไตล์ของเราได้เลยนะ เช่นนะครับง่ายๆเลยนี่เป็นการทบทวนนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนสี grid line นะครับ ออกคำสั่งไฟล์แล้วก็มาที่ document setup นะครับ แล้วก็มาที่ paper นะครับ ตรงนี้ grid line ผมอาจจะเอาเป็น สีอื่นก็ได้นะครับ ผมก็คลิกที่สีแล้วก็มา เอาสีอื่น สีเขียว สีอะไรประมาณนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่สำคัญเลยนะครับ หลักสำคัญเลยนะครับ ให้ตั้งตามนี้นะครับสำหรับใครนะที่เครื่องนะครับ ไม่แรงนะ ผมแนะนำให้เป็น Medium นะครับ ตัว Display Resolution นะครับ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ให้ Low ก็ได้นะครับ แต่ Output Resolution นะครับ ก็ต้องเป็น High นะครับ เป็นหลายคนนะครับถามว่าทำไมผม Export ออกมาแล้วภาพมันไม่ชัด ภาพไม่คมเลยนะครับคำตอบอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราตั้งเป็น High นะครับ ที่ Output Resolution แล้ว Display Resolution ให้เอาเป็น Medium นะครับ ตั้งตามผมเลยก็ได้นะนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นของเก่านะครับ ทบทวนนะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ